สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ deck list นะครับผมของ deck ตัว Super Heavy Samurai กับ deck Adamantia นะครับผมเป็น list OCG หลังจากแบน list ออกนะครับก็ค่อนข้างนานแล้วนะครับที่ทางเราไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับเกี่ยวกับตัว Format OCG วันนี้ก็เป็น combo นะครับแล้วก็ test ให้ดูว่า combo ที่จะเล่นกันล่าสุดเนี่ยครับอันนี้จะเล่นกันประมาณไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part ที่ผมจะใช้ให้เพื่อนดูนะครับ ก็เริ่มด้วยการ์ดอย่าง Super Heavy Samurai Wagon นะครับผม เมื่อ Normal Spray จะเปลี่ยนแนวเป็นตั้งป้องกันได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนจากตั้งป้องกันเป็นตั้งตีนะครับ search Super Heavy Samurai Soul 1ใบขึ้นมือนะครับ แล้วก็ search ตัว Super Heavy นะครับหน้าไม้ขึ้นมือครับผม แล้วก็เอฟเฟกครับผมสามารถนำการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้กับ Super Heavy Samurai ได้ ถ้าหากว่าอยู่บนมือหรือบนสนามนะครับ จากนั้นเราก็จะลิงก์1นะครับ เป็นตัว Scarecrow นะครับ แล้วก็เอฟเฟกของหน้าไม้ก็จะ search Super Heavy Samurai 1ใบขึ้นมือได้ ก็จะ search ตัวนี้นะครับผม จากนั้นนะครับก็จะแปะสเกลนะครับ แล้วก็กดเอฟเฟกของตัว Super Heavy Samurai นะครับ ตัวสเกลก็สามารถสเปรย์บนสนามได้ แล้วก็แปะสเกลอีกข้างหนึ่งครับ แล้วก็เอฟเฟกของตัวสเกลข้างนี้นะครับ ถ้าอยู่ในสเกลก็จะสามารถ search Heavy Samurai ที่ควบคุม monster Super Heavy นะครับผมอยู่บนสนามนะครับ การ์ดที่จะ search ขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม จากนั้นก็จะกดเอฟเฟกครับ เมื่อไม่ได้ควบคุมการ์ดเวทกับดักในหลุมนะครับ ตัวลิงก์หนึ่งก็จะทิ้ง monster 1ใบแล้วก็ชุบSuper Heavy ในหลุมได้ครับผม ก็จะชุบหน้าไม้กลับมา แล้วก็ ทำการ synchro เป็น psy frame lord omega นะครับผม combo ในวันนี้ก็จะ dis มือนะครับผมทั้งหมด 3 ใบนะครับ เอาละเอฟเฟกของตัว สเกลนะครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าถูกใช้เป็นวัตถุดิบ synchro จะเอามาแปะนะครับผมในสเกลแทนได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกของตัวหน้าไม้ก็จะ search Super Heavy หนึ่งใบขึ้นมือครับ ก็ search รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกของตัว psy frame lord omega move ตัวเองกับการ์ดบนมืออีกฝ่าย1ใบนะครับ จนกว่าจะจบ standby phase ถัดไปก็จะกลับมาครับ แล้วก็เอฟเฟกของตัวนี้นะครับ ก็สามารถแปะให้กับ Super Heavy ได้ 1 ตัวนะครับผมเอฟเฟกของเกาะนะครับ สามารถ sac มันแล้วก็ monster ที่สวมใส่ แล้วก็ special Super Heavy จากในกองมาได้ 1 ตัวครับ ก็ special ตัว Super Heavy Scale นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกเมื่อ normal special ก็ชุบมา 1 ตัวครับผมก็ชุบหน้าไม้กลับมาใหม่ แล้วก็ Pendulum ไปนะครับผม 2 ตัว เอฟเฟกของตัว มอเตอร์ไซค์สามารถปรับดาวนะครับผม เพิ่มขึ้น 2 ดาวได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกตัวเองเป็นเป้าหมาย ก็จะกลายเป็น 4 แล้วก็ synchro ต่อเป็น Chaos Ruler นะครับผม list ที่ผมเล่นปัจจุบันเนี่ยจะไม่แพ้ Door Lock Bird เพราะว่าผมใส่ตัวนี้มาเพื่อช่วยถมหลุมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น chain 1 chain 2 chain 2ก็จะเปิด 5 ใบนะครับ หามืดและแสงแล้วก็หยิบขึ้นมือ แต่ว่าตรงเนี้ยไม่จำเป็นนะครับว่าจะเจอหรือไม่เจอ เพราะว่าผมต้องการส่งหลุมนะครับ ให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อเป็นคอร์สให้บล็อกดากอนสามารถกระโดดนะครับได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ search ตัวนี้นะครับกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็เอฟเฟกของตัวอากิโดนะครับก็จะโม่ 5 ใบ คราวนี้เราจะเจอ ตัวล็อกแบนซิโนกิต้าแล้วก็ใช้เอฟเฟกครับสามารถเก็บหิน 1 ใบขึ้นมือได้ แล้วก็เอาการ์ด1ใบบนมือนะครับไปไว้ที่หน้ากล่องนะครับ ก็ เอา Revival Golem นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็กดเอฟเฟกของตัว Revolution Synchron นะครับ สามารถโดดมาจากหลุมได้นะครับ ถ้ามี Synchro นะครับที่เลเวล7หรือมากกว่านะครับ แต่เลเวลของการ์ดใบนี้จะกลายเป็นเลเวล1นะครับ แล้วก็ทำการ Exceed เป็นตัวกราไนท์นะครับ ตัวนี้สามารถ search หินผาได้โดยถอดวัสดุ Exceed 1ใบ ก็จะไป search ตัว Block Dragon ขึ้นมือนะครับ แล้ว Block Dragon ก็ move ดินนะครับในสุสาน3ใบ สามารถโดดมันจากมือหรือว่าในสุสานได้นะครับ แล้วก็ synchro ต่อบอร์ดเป็น XX Saber Gotham นะครับ ตัวนี้ใช้ Monster Junior กับ Monster นะครับผมธาตุดินนะครับผม 1 ตัวนะครับผม แล้วก็สามารถสังเวยครับ Monster X Saber บนสนาม 1 ตัว discard บนสนามอีกฝ่ายได้ 1 ใบครับ ตรงนี้จะกดเอฟเฟกของตัว Block Dragon ครับ เมื่อลงสารสามารถ search หินผาเลเวลให้รวมกันได้เท่ากับ 8 นะครับ ซึ่งก็จะ search ตัว Gigantes นะครับ Seeker นะครับ แล้วก็มี Researcher นะครับ จากนั้นกดเอฟเฟกของ X-Saber ครับผม สังเวยตัวเองแล้วก็ดิสมืออีกฝ่ายอีก 1 ใบนะครับ แล้วก็เอฟเฟกของตัว Researcher ครับควบคุมหินผาก็คือตัว Exceed ก็โดดมาได้นะครับ แล้วก็กดเอฟเฟกครับ เปิด 5 ใบนะครับผม เพื่อ special หินผานะครับผม จากที่เปิดเจอ ตรงนี้ก็เจอเป็น Guardian ก็โดดมาได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกของตัว Researcher ครับ ก็ ขออภัยครับผม ตัว Seeker นะครับผมก็โดดมาเมื่อเห็นตัวอาดามันอยู่บนสนามนะครับ จากนั้นต่อบอร์ด synchro เป็น Bystial Dispater ก่อนนะครับผม จากนั้นกด Effect Dispater ครับ special ตัวโอเมก้ากลับมาบนสนามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอฟเฟกของโอเมก้าครับ move มือแล้วก็ move ตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเอฟเฟกของ Seeker ครับ ทำการเปิดอีก 5 ใบครับผม ตรงนี้จะเจอหรือไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ตรงนี้เราขอให้โดด Block Dragon มา synchro ต่อบอร์ดกับไอ้พวกนี้ได้ก็เพียงพอแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็โดด Block Dragon ต่อ แล้วก็ synchro เป็นตัวนี้นะครับผมบาลอนเดอเฟอร์แล้วก็โดด Block Dragon กลับมาอีกนะครับ แล้วก็ทำเป็นตัว Charmer ธาตุดินนะครับ แล้วก็เอฟเฟกครับผม อันนี้ถ้าอีกฝ่ายมีดินก็ดีเลย แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ชุบกลับมาบนสนามเรา แล้วก็โดด Block Dragon กลับมาครับ แล้วก็เอฟเฟกของซิโนกิต้าก็เมื่อโดนรีมูฟสามารถส่งหินผาจากใน deck ลงสารได้1ใบครับ ก็เลือกส่งตัวเองนะครับ แล้วก็ทำการลิงก์เป็นอโปโลซาครับผม แล้วก็โดด Block Dragon มาอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ end phase แล้วนะครับผม ก็จะเป็นบอร์ดแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มี ทั้งหมดนะครับผม negate ก็คืออพอลโลซาตัวแรกนะครับ negate ได้ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีบาลองนะครับ negate อะไรก็ได้นะครับผมเวทกับดักเอฟเฟกมอนแล้วก็ทำลายได้อีก 1 ครั้งนะครับ มีคอคิเมรุการเดียนนะครับผม negate ได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำลายนะครับเป็น negate monster แล้วก็มีบิเชียลดิสพาเทอร์นะครับ สามารถเลือก negate หรือว่าเลือกทำลายก็ได้นะครับผม คร่าวๆนะครับผมก็จะประมาณนะครับ6 negate นะครับผม แต่หนึ่งในนั้นก็จะมี negate ทำลายด้วย แล้วก็ Dispater สามารถเลือกเป็น negate หรือว่าเลือกทำลายก็ได้นะครับ เพราะเอฟเฟกของมันเนี่ยนะครับ มันบอกว่าเมื่อฝ่ายสั่งใช้งาน effect monster นะครับ สามารถ remove นะครับ ขออภัยครับ สามารถนำการ์ดที่ remove นะครับจากนอกเกมนะครับกลับเข้า deck ถ้านำของเรากลับนะครับ ให้ทำลาย monster ที่สั่งใช้งานตัวนั้น แต่ถ้าหากว่านำนอกเกมอีกฝ่ายกลับนะครับ จะสามารถ negate การสั่งใช้งานได้นะครับ และถ้าหากว่าเราเอานอกเกมอีกฝ่ายกลับเนี่ยนะครับ จะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยนะครับ ไม่สามารถนำการ์ดขึ้นมือจากเอฟเฟกของตัว psy frame lord omega ที่ผมรีมูฟไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น combo ที่สามารถตัดมืออีกฝ่ายได้ 3 ใบ แล้วก็มีอีกประมาณ3 negate นะครับ ซึ่งตัว list นี้เนี่ยผมมองว่ามันดีกว่า จะไปตัดมือ 4 ใบหรือมากกว่านี้ เพราะว่า Extra Deck มันอาจจะไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่นะครับ เล่นแบบนี้จะดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยว part ถัดไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของ ตัว เล่นนะครับที่สู้กับ deck ประเภท trap นะครับ ก็จะมีเป็นแนวทางเป็น replay ให้อีก replay หนึ่งแล้วก็ท้ายคลิปจะมี deck list ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ part deck list แล้วนะครับผมก็จะเป็นสาย 60 ใบนะครับผมอาจจะมีการใส่การ์ดนะครับผมมาซ้ำหน้ากันเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าอันนี้จะไม่ใช่สายที่ผสมกับตัว Vernalizer นะครับผมก็จะมีการใส่พวกตัวช่วยเล่นต่อนะครับหรือว่าก๊อกซ้อนอย่าง ตัวซาคิทามะหรือใส่กิกันเทสมา 3 ใบ จริงๆไม่ได้ต้องการใส่เยอะมากขนาดนี้นะเพราะว่า list นี้ยังเป็นในส่วนของการทดลองเล่นอยู่นะครับผม ก็ combo เมื่อคู่นะครับผมก็จะเป็นใบที่ ใช้หลักๆก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ Super Heavy Samurai Soul Piercer หรือว่าขึ้นเป็นวากอนหรือเป็นเจ้าตัวสเกลก็ได้นะครับจะเป็น1การ์ด combo ที่ทำให้ติดบอร์ดใหญ่ๆอย่างเมื่อกี้ได้นั่นเองนะครับเล่นไม่ยากสักเท่าไหร่หนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีการใส่ Revolution Synchron นะครับผมแล้วก็ นำมา combo คู่กับเจ้า Power True นะครับแล้วก็มีการใส่การชุบชีวิตอย่าง Fossil Living นะครับมาทั้งหมด 3 ใบเลยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้า Rock Band Sinogita นะครับอันนี้สัดส่วนอาจจะเป็น 2 อย่างที่พี่เน็ตเคยบอกในคลิปที่แล้วก็ได้นะครับแต่ว่า list ทดลองผมยังลองใส่ 3 ดูก่อนแล้วก็ ตัวซาคิทามะเนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวกันนะครับและเป็นธาตุแสงแต่ว่ามันก็เป็นใบช่วยต่อ normal ที่ดีนะครับทำให้เราไปทำ Exit เป็นการไนท์ได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็มีโอกาสเปิดเจอจากตัว Chaos Ruler ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าธาตุมืดผมก็มีตัว Samurai UFO นะครับเป็นสเกลแล้วก็เจ้านี่ที่เป็นธาตุแสงนะครับก็สามารถช่วยเล่นด้วยกันได้นะครับผม แล้วก็ตัว อาดามันก็จะมีตัวผู้หญิง 2 ตัวผู้ชายตัวนี้นะครับ 1 แล้วก็ตัว Researcher ก็ 3 ใบนะครับผมยังอยู่ในขั้นทดลองนะครับ แจ้งไว้ก่อนเลย แล้วก็ combo ที่มันต่อกันง่ายๆ ก็จะแบบ ลง Researcher แล้วก็กด ตัวซาคิทามะนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ Tuner นะครับ4บวก4ก็จะกลายเป็น 8 ดาวนะครับ อย่างตัว Chaos ก็อาจจะเป็น combo แนวเล่นแบบ อาจจะดูแบบว่า เปิดหน้ากองเล่นนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ เพื่อให้มันมี cost นะครับ ให้บล็อก Dragon ลงได้เนี่ยผมมองว่ามันดีกว่าด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะไม่แพ้hand trap อย่างดอล็อกเบิร์ดนะครับ เพราะว่ามันจะมีก๊อกเล่นต่อได้ด้วยนั่นเอง แล้วถ้าบางทีเราทำ Chaos Ruler เราอาจจะเปิดเจอ UFO แล้วเราเอา UFO ขึ้นมือ แล้วก็มาแปะสเกลเล่นต่อได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะกันนะครับผม ส่วนของพื้นที่ใน Extra Deck ก็อาจจะแน่นๆหน่อยครับ อันนี้อาจสามารถปรับเพิ่มเติมได้ แต่ผมคิดว่าถ้าเล่นสายดิสมืออาจจะต้องประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีการใส่ดิสพาเทอร์มาใส่ก็อตตอมนะครับผม แล้วก็มีpsy frame lord omega นะครับผม ก็พื้นที่มันจะมีการเบียดเล็กน้อย เพราะว่าผมผสมกับ Revolution Synchron เลยจำเป็นต้องใส่เจ้า Power 2 มาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวลิงก์ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ อาจจะน้อยกว่านะครับผม list อื่นๆนะครับเล็กน้อย ส่วนตัว side deck ผมเลือกใส่นิบิรุแล้วก็มีการใส่เดนโคเซกะมาด้วยครับ เพราะว่า deck ที่ยอดนิยมไม่ว่าจะเป็น deck อย่างไลเบอรินเองนะครับ ถ้า normal เดนโคเซกะไปก็เหมือนกับว่าเราสามารถต่อบอร์ดได้โดยไม่ต้องกังวลนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเป็นเกม side เริ่มก่อนได้ ผมก็จะเลือกเปลี่ยน Naturia Beast นะครับ มาใส่ในส่วนของตัวไซ Extra Deck ได้นะครับ ผมก็เลือกใส่มา แล้วก็มี Lightning Storm แล้วก็พวกเวทอื่นๆ อย่างตัว Harpy แล้วก็พัดใหม่ครับ ก็สามารถ set Red Lotus นะครับ set ตัว Dimensional Barrier ครับผม ในกรณีที่เริ่มก่อนได้ ถ้าหากว่าเริ่มหลังก็จะสามารถ search Grass Looker หรือว่าตัดหญ้าขึ้นมือได้ด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น Red Reboot นะครับ ก็จบไปในส่วนของ Pass นะครับผมตัว Deck List ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ description เช่นเคยจะมีชื่อการ์ดนะครับ สามารถเข้าไป ดูได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามด้านใด หรืออยากจะเสริมเพิ่มเติม combo ตรงไหนเนี่ย ตรงเนี้ยสามารถ พิมพ์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนตัวมองว่า deck เนี้ยมันแพ้การ์ดอย่าง Dark Ruler No More นะครับทำให้บอร์ดของเราเนี่ยนะครับผมที่ตั้งมานะครับแทบจะไม่มีประโยชน์เลย ฉะนั้นการมาเล่น combo ตัดมือก่อนอาจจะทำให้อีกฝ่ายนะครับไม่สามารถทำ full combo ได้ โดยหลักๆเนี่ยเราตัดไป 3 ใบแล้ว อาจจะมีโอกาสสุ่มโดนDark Ruler No More ได้นั่นเอง หรือ ถ้าไม่โดนนะครับก็จะไปตัดโดนใบสำคัญอย่างใบเปิดเล่นนะครับทำให้อีกฝ่ายไม่มี power พอที่จะมาเคลียร์บอร์ดเราต่อได้นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ก่อนหน้านี้เองก็จะมีแบบ การ์ดอย่างระเบิดควันโจรที่เพิ่งโดนแบนไปทั้งใน format OCG แล้วก็ Master Duel นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เราก็ดิดมือแบบเราไม่รู้นี่แหละนะครับ ดีที่สุดเลย ก็ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับ กดไลค์นะครับให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้อีก แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ถ้าหากว่าอยากให้ส่งให้เพื่อนๆท่านอื่นดู เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมคาดว่าน่าจะเป็นมังกรแล้วนะครับผม ก็กำลังรวบรวมพวกซอสข้อมูลต่างๆ มาให้อยู่นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็จะเป็นสายมังกรใน OCG นะครับ เร็วๆนี้แหละนะครับ คิดว่าเร็วๆนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ